หนักแรงต่อเนื่อง ระวังลมกระโชกแรง ฝนตกหนักยังมี ร้อนจัดยังเจอ รับมืออากาศแปรปรวน สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากแผนที่กราฟิกแสดงพื้นที่สีเหลือง เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ จะเห็นได้ว่าส่วนมากจะกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อันได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ซึ่งบริเวณดังกล่าวอาจมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย ซึ่งเมื่อดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าวันนี้ บริเวณภาคเหนือยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ในขณะที่ยังคงมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวัน บางพื้นที่ยังคงพุ่งไปที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ในขณะที่ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง วันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท และกาญจนบุรี ในขณะที่ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวัน ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ในขณะที่ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ โดยยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวัน อยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับบริเวณภาคใต้วันนี้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ซึ่งมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ภาคใต้ภาพรวมมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา โดยยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวัน อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ระยะนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงต้องเตรียมรับมือ และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง รวมถึงลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยง พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ลุ่ม พื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ รวมถึงพื้นที่ลาดเชิงเขา และพื้นที่ที่มีน้ำไหลผ่าน ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคกลางตอนบน ประกอบกับมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีนที่แผ่ซึมลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง จึงส่งผลทำให้ยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ซึ่งจากการติดตามโมเดลสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องพบว่าหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ ยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ โดยในวันที่ สิบ พฤษภาคม จะมีลมกระโชกแรงบางแห่งและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคม จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทิศทางของกระแสลมยังคงค่อนข้างแปรปรวน โดยมีลมทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา ส่งผลทำให้ยังคงมีฝนต่อเนื่อง แต่จะมีลักษณะกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง ภาพรวมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลง ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง นี่ถือเป็นสัญญาณก่อนการเปลี่ยนถ่ายฤดู แต่เนื่องจากยังคงอยู่ในช่วงของปลายฤดูร้อน สภาพอากาศโดยทั่วไปก็ยังคงมีอากาศร้อน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ หลีกเลี่ยงการทำงาน หรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ อาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดด หรือฮีทสโตรก ทั้งยังคงต้องเฝ้าติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง ภายใต้สถานการณ์ปรากฏการณ์เอลนิโญที่ยังคงมีกำลังอ่อน และส่งผลทำให้สภาวะสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยของเราเปลี่ยนแปลงต่อเนื่อง พื้นที่ใดยังคงแห้งแล้งและรอคอยฝน แอดมินและทีมงานเป็นกำลังใจให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะ พื้นที่ใดประสบเหตุวาตภัย รวมถึงน้ำท่วม เป็นกำลังใจให้สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยไวค่ะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ